Traffic Channel TV ออนไลน์
เราต่อดูใจไซเคิลที รณชัยครับธุรกิจคุณรัตนธนากรนั้นตอนนี้สู้สู้
ที่ตั้งรัฐสภาพลเอกปรีชาเหมสถีแข่งขันในครั้งนี้ และเป็น
ครับ ไปยัง ใจด้วยเสียงปรบมือเพื่อสำหรับนักกีฬาจักรยานไทยของเราครับของพี่น้องชาวจักรยานประเทศไทยของเราครับราชการจังหวัดสกลนครครับ ร่วมบันทึกภาพกับนักกีฬาอีกครั้งครับท่านพันเอกกิติวรา วนันท์ ประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนครล้วน
เกมการแข่งขันก็ยัง แบบนี้อยู่แล้วครับ ก็จะทำเต็มที่ต่อไปเพราะว่าเหมือนเราได้ซ้อมไปในตัวด้วยแล้วก็เจอกับคู่แข่งที่เก่งๆนี้เราได้พัฒนาขึ้นอีกครับอย่างน้องออมก็ดีขึ้นครับวันนี้มาอุ่นหน้าเลย ก็ทำเต็มที่ต่อไปครับ ผมมองว่าแข็งแรงนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าระดับที่เราจะแบบมันเกินความสามารถอะไรพวกเราเกินไปอะไรอย่างนี้ครับ ก็ยังสู้ได้อยู่ครับก็ช่วยเป็นกำลังใจแรงเชียร์พวกเราทั้งสองทีมด้วยนะครับก็พวกเราก็จะทำสุดความสามารถนะครับ
ต้องยอมรับว่าปีนี้ เราเจอทีมค่อนข้าง เพราะว่าเราเชิญเนี่ยเรา เชิญทีมอาชีพเราไม่ได้เจาะจงว่า จะเอาทีมที่อ่อน เราอยากได้ทีมที่ เราจะได้วัด นักกีฬาเราว่า ในอนาคต น้าเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะเป็นแชมป์แค่อาเซียนเอเชีย เราต้องไป World Cup World Championship ระดับโลกนะครับเราก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนั้นวันแรกเนี่ยก็อาจจะเพลี่ยงพล้ำไปวันที่สองก็ตีตื้นขึ้นมา อย่างรัชชานนท์ก็ดีขึ้น ส่วนสราวุธนั้น overall วันนี้ก็โดนไปหลายหลายนาทีเหมือนกัน แต่เขาก็ยังสู้อยู่นะครับเรื่องของใจเนี่ยสราวุธไม่เป็นรองใครนะครับ ก็เป็นการ warm up เป็นตัวก่อนถึงกีฬา ซีเกมที่เวียดนามด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็คิดว่าโค้ชตั้มคงจะแก้ปัญหาอยู่นะครับ วันนี้ผ่านไป2.5 นาที ก็คิดว่าน่าจะปรับแผนปรับอะไรขึ้นมาเพราะรู้คู่ต่อสู้แล้วเป็นยังไงโปแลนด์เนี่ยมาเต็มทีมเกาหลีก็ไม่เบานะครับ แล้วก็ไบเอ็ดแชมป์เก่า เขาก็คงจะต้องสู้แล้วนะครับ ลุ้น
Traffic Channel TV ออนไลน์